ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองฟุกุโอกะนะครับ อยู่เรามาดูของญี่ปุ่นนะครับ เรามาดู อันนี้ก็กับกะหล่ำปีนะครับใหญ่มากเลยครับ นี่ดินมันดี นี่นี่นี่ใหญ่มากเลย นี่ยังเก็บไม่ได้ครับ เขาบอกอีกสักเดือนกว่าๆน่าจะเก็บได้ นะบ้านเมืองเขาหนาวตอนนี้อากาศหนาวมากเลย สักราวๆสิบองศากำลังพอดีวิ่ง อ่า ทุ่งนา ก็เป็นเมืองที่ออกมาจากนอกเมืองของบ้านป้าออสนะครับ เราออกมาก็ประมาณราวๆ กิโลหนึ่งนะครับประมาณนี้จะมีในฝั่งเดียวกันก็จะเป็น ทุ่งดอกอะไรนะครับสีขาวดอกอะไรนะครับ ฮะ
โซบะ
ดอกโซบะนะครับดอกโซบะ โอเค งามมากเลย นะ โอ้เป็นครั้งแรกของการมาเที่ยวญี่ปุ่น ที่ เจอสวนสวยขนาดนี้โอเคเดี๋ยวเราจะ ให้ชมในอีก คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ